ประยุทธ์ จันทร์โอชา คุณไม่มีสิทธิ์ ที่จะเอาน้องของผม คือกิตสุดาคุณแสน เอาไปควบคุมตัวโดยที่คุณไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา และไม่ให้ญาติพี่น้องติดต่อ วันนี้มีข่าว ว่ากิตสุดาคุณแสน ถูกทรมานจนเสียชีวิต วันนี้คุณต้องมีคำตอบ ให้กับประชาชนและให้กับพวกเรา ผมขอประกาศไว้ตรงนี้เลยว่า ถ้าหากพวกเราประชาชน ต้องเสียชีวิตแม้แต่หนึ่งคน คณะคสช.ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา คุณจะต้องมีส่วนในการรับผิดชอบจากการกระทำของคุณในครั้งนี้ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ผมในฐานะประชาชนหนึ่งคน ที่ไม่ยอมรับอำนาจเผด็จการของคณะกบฏทหาร ที่ปล้นประชาธิปไตยไปจากประชาชน ผมมีสิทธิ์ที่จะไม่เข้าไปรายงานตัวและผมมีสิทธิ์ที่จะไปชุมนุมต่อต้านเพื่อคัดค้านการกระทำของคณะคสช.ดังกล่าว ผมขอฝากไปยังพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและประธาน คณะกบฏทหารทั้งหลายเหล่านี้ ไม่ว่ามึงจะใหญ่เพียงไหน มึง จะใหญ่คับฟ้าเพียงใด แต่ถ้าหากมึงทำร้ายและทำลายประชาชนผู้บริสุทธิ์ มึงกับกูเจอกัน กูจะต้องทำสงครามให้เกิดขึ้นในประเทศไทย และมึงกับกู จะต้องห้ำหั่นกันจนไม่มีใครที่จะมีแผ่นดินยืนในประเทศไทยไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมึงจำไว้กับกูไอ้เหี้ยประยุทธ์ จันทร์โอชา